เมืองเสมานี่แหละครับนะนี่คำว่าไตรปิฎกนะครับจบปิฎกไตรนะครับนี่อ่านนี้ จบปิฎกไตรอ่านตัวนี้ก็ได้ก็ง่ายๆนี่จบปิฎกไตรนะครับ มีสังฆราชปราชญ์เรียนจบ ปิฎกไตรนะครับ ยุคนี้ก็จบเรียน9ประโยคนะครับ8ประโยค9ประโยค5ประโยคนะครับ10ประโยคยังไม่มีนะครับจบพระไตรปิฎกมี9ประโยคสูงสุดในเวลานี้นะครับแต่สมัยก่อนนี้อาจจะไม่ เรียกว่า เปลี่ยน1เปลี่ยน2เปลี่ยน3อะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่า ระบุไว้แต่ว่า มีปราชญ์เรียนจบปิฎกไตรนะครับแล้วก็อาราธนาพระสงฆ์ ผู้เชี่ยวชาญนะครับ ซึ่งเก่งมากนะครับทางนครศรีธรรมราชนะครับก็อาราธนานิมนต์ มาอยู่ที่เมืองสุโขทัยนะครับก็คงจะได้ขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชนั่นแหละครับเพราะว่า ลุแต่ศรีธรรมราชนะครับก็คือว่าลุแต่ก็คือว่าลุนี่มันเป็น ภาษาเขมรนะครับ <laughs> ไม่ต้องไปตกใจซีเรียสนะครับภาษาเขมรที่เราเอามาใช้นี่มันไม่ใช่เขมรกัมพูชานะครับเป็นเขมร ที่เป็นเถรวาทสยามเทศ ไม่ได้ไปยืมภาษาเขมรนะครับภาษาไทยกลางก็จะเป็นลาวปนเขมรปนมอญนะครับปนกุยนี่แหละครับ โบราณเขาปนกันเพราะว่า เขารวมกันเป็นสยามประเทศนะครับก็เรียกว่าชาติไทยนั่นแหละครับชาติไทยเมืองไทยกรุงไทยเราไม่ได้ยืมภาษาเขมร มาใส่ภาษาไทยกลางนะครับอย่าไปเข้าใจผิดในทุกวันนี้เพื่อนว่าโอ้เนี่ยภาษายืมมาอะไรก็ยืมมาเราไม่ได้ยืมเราปรุงแต่งอย่างนั้นเองเราเป็นมาอย่างนั้นนะครับโดยธรรมชาตินะครับพอเป็นสยามประเทศเมื่อเรานับถือพุทธศาสนาเราก็เอา ภาษาอินเดียมาใส่นับถือพราหมณ์ด้วยเราก็เอาภาษาพราหมณ์มาใส่ด้วยเพราะว่าภาษาพราหมณ์เราใช้ภาษาสันสกฤตเราใช้ในแดนสยามได้แต่เราไม่อาจที่จะเอาไปใช้ ในอินเดียได้เพราะว่าพราหมณ์เขาของแท้เขาอยู่ตรงนั้นไอ้เราพราหมณ์ในเมืองสยามเมืองไทยเป็นพราหมณ์ไม่ 100% นะครับเราพราหมณ์ที่เราปรับปรุงขึ้นมาเพื่อให้ หนุนเป็นเทพเจ้าที่หนุน พระพุทธศาสนานะครับ ให้ พระปริยธรรมได้คงอยู่นะครับสืบไปนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาไปตั้งกรุงศรีอยุธยาก็เอา พระไตรปิฎกลงไปด้วยดังจะมีในนันโทปนันทสูตรกล่าวว่า พระปริยธรรมเนี่ยนะครับเนี่ยแล เนี่ยแลพระปริยธรรมนะครับ ทั้งหลายนะครับนี่อ่านว่าแลพุทธพระปริยธรรมทั้งหลายนี่ในนันโทปนันทสูตรนะครับผมไปสืบมา ทีนี้ปริยธรรมนั้น หมายทั้ง 84,000 นะครับเนี่ยเห็นไหมหมายทั้ง 48,000 ปริยธรรมเนี่ยเป็นภาษามคธนะครับเป็นภาษาบาลีนะครับเนี่ย เห็นไหมแลปริยธรรมทั้งหลาย หมายทั้ง 84,000 นะครับ 84,000 คำสอนอย่างนี้ครับ แล้วทีนี้ นันโทปนันทสูตรเนี่ยก็บอกว่าเกลาคือว่าแต่งเป็น ภาษาสยามอักษรสยามภาษาไทยอักษรไทยนั่นแหละครับแล้วก็เกลาตามพระบาลีนี่ครับว่าพระบาลี กับ มคธภาษาก็อันเดียวกันยังไงล่ะครับอันนี้ในนันโทปนันทสูตรกล่าวถึงพระบาลีด้วยนี่ น่าจะอ่านว่าปาลีด้วยซ้ำไปบาลีก็ถูกปาลีก็ถูกนะครับแต่เดิมเรา แต่ว่า เขียนแบบไทย ก็บาลี <laughs> ถ้าเขียนภาษาสงฆ์มันไม่มีบอใบไม้ก็จะต้องเป็นปาลีใช่ไหมครับ เนี่ย อันนี้ คำว่า แต่งลิลิตะ พจนะมคธนะครับก็คือว่า ผู้มันมีผู้ที่แต่งเป็นลิลิตะพจนะ มคธอยู่แล้วนี่ แต่งลิลิตะพจนะมคธนะครับเนี่ยคำว่ามคธโอ้ยโทษที นะครับเนี่ยคำว่ามคธนะเนี่ยมอม้าคอควายทอทงนะครับอันนี้ลิลิตะพจนะมคธก็คือ ไอเดิมทีก็มันมีผู้แต่งเป็นภาษามคธนะครับเป็นภาษาบาลีนั่นเองเป็นภาษาบาลีเป็นภาษามคธนั่นเองทีนี้สมเด็จเจ้าฟ้ากุ้งก็ เอามาแต่งเป็นสยามภาษานะครับแต่ว่าขัดเกลามาแต่งเป็นสยามภาษาแห่งไทยนะครับเนี่ยสยามภาษาแห่งไทยนะครับโดยเอามาจาก พระคตภาษานะครับในมคธภาษาเห็นไหมนี่ครับเนี่ย นะเอาพอเอามคธภาษาซึ่งมีผู้แต่งแล้วผู้แต่งก็ระบุอยู่นะครับชื่อ พระมหาสิริอะไรสักอย่างนี่แหละครับแต่ว่าผม มันเลื่อนไปนิดนึงนะครับยังแปลไม่ได้นะครับเนี่ยผู้แต่งมคธภาษาก็มีชื่ออยู่นะครับชื่อ ผู้ชื่อพระมหาพุทธสิริ เนี่ยแล้วก็ตรงนี้มันเลือนๆนะครับแปลไม่ได้ <laughs> ต้องขออภัยนะครับได้แค่นี้รู้แต่ว่าเป็นพระมหาพุทธสิริทีนี้พระมหาพุทธสิริก็มีชื่ออยู่ในพุทธศตวรรษที่12 13นะครับไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับพุทธศตวรรษที่12 13นะครับพระมหาพุทธสิริ ผู้แต่ง คำบาลีในจารึก เนินสะบัวนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ ประมาณนี้นะครับเนี่ยคือความเป็นมาเห็นไหมครับพอสืบ บุคคลชื่อบุคคลโบราณเราก็จะได้ความเป็นมาของผู้นำสุโขทัยและศาสนาที่นำลงไปใช้ที่สุโขทัยอีกด้วยประมาณนี้ครับท่าน